นันใดมาใจเราให้ ห่วงหา ใจก็รู้ดีว่า นี่นะแมวจร จรมาหาเราเราก็เฝ้า แต่ให้ให้อาหารให้ <laughs> ความรักเนาะรักนะรักนะ แม่เป็นแมวจรแต่ลูกเป็นแมวบ้านนะคะก็เป็นลูกครึ่งนะคะ ดูแล้วเป็นสาวแล้วอย่าอิจฉาจังเลย เป็นสาวแล้วยังมีนมมีแม่อีกเออมีแม่ คอยเอาใจพะเนาพะนอให้กินหนอกกินนมอีกนะวาสนาดีกว่าเราอีกนะนะหนูนะ อิจฉาจังเลยเอ้ยเจ้าขึ้นไปทำอะไรเหมียวลงมา ลงมาไปทำอะไรอยู่บนนะพวกแกชอบบนนะ อ๋อชอบบนสูงเห็นแต่เงาหนูนะเห็นไหมเห็นเงาแมวไหม เห็นไหมเงาแมวนั่นน่ะเออ แดดส่องมาก็เห็นเงาแมวเลยเห็นแต่ตาเมาเมาอยู่นั่นน่ะลงมาลูกลงมา